ไปดูในเรื่องของการที่จะเตรียมการเปิดการเรียนการสอนแบบ on site กันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดยะลาก็มีการปูพรมเลยค่ะ ฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนหญิงค่ะในโรงเรียนเอกชนนะคะ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองค่ะ ก่อนที่จะมีการเปิดการเรียนการสอนแบบ on site ค่ะ โรงเรียนเอกชนสตรีอิสลามวิทยามูลนิธิยะลาค่ะ เดินหน้าปูพรมนำนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิป้องกันโควิด -19 เตรียมพร้อมก่อนที่จะเปิดเรียน สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครองค่ะ หลังนักเรียนฉีดวัคซีนยังไม่ครบจำนวนตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งทางโรงพยาบาลยะลาได้ร่วมกับเทศบาลนครยะลา ออกหน่วยเคลื่อนที่เชิงรุกเลยค่ะ เปิดจุดบริการฉีดวัคซีนให้นักเรียนกว่า 300 คน รวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ ขณะที่ตอนนี้นะคะก็พบว่านักเรียนโรงเรียนสตรีของโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าฉีดวัคซีนในเข็มแรกแล้วก็เข็ม 2 ขณะที่ประชาชนพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ซึ่งมารับบริการฉีดวัคซีนส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งผู้ใหญ่วัยทำงาน ผู้สูงอายุที่กังวลแล้วก็กลัวกับการระบาดใหม่ของเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ก็ walk in เข้ามาขอรับการฉีดในเข็มที่ 3 ซึ่งเป็นเข็มกระตุ้นด้วยค่ะ โดยนายอีรฟานสุหลงนะคะผู้จัดการโรงเรียนสตรีอิสลามวิทยามูลนิธิก็เผยด้วยนะคะว่าสำหรับการฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนก็เพื่อที่จะเพิ่มยอดนักเรียนที่ยังไม่ฉีดให้มากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาค่ะทางโรงเรียนก็พยายามเชิญชวนทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียนเลยค่ะ ที่มีถึงโรงเรียนแห่งนี้มีถึง 1,555 คนที่ไม่ฉีดนะคะมีเกือบ 300 คน จนทำให้การเปิดการเรียนการสอนแบบ on site เนี่ยไม่สำเร็จ ทางโรงเรียนค่ะจึงให้ความร่วมมือกับทางเทศบาลนครยะลานะคะที่จะนำนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีน จะได้เปิดการเรียนการสอนให้เร็วที่สุด หลังจากที่ครบแล้วนะคะ ก็จะยื่นหนังสือเพื่อขออนุญาตเปิดเรียน ซึ่งคาดว่าน่าจะสามารถค่ะเปิดการเรียนการสอนได้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ ในส่วนของบุคลากร 127 คนค่ะ ตอนนี้เหลืออีก 3 คนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ซึ่งมีโรคประจำตัวก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ทั้งนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนเคลื่อนที่ในเขตตลาดเก่าไปจนถึงวันที่ 17 มกราคมนี้ค่ะ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข 3 ทนวิถี ส่วนวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคมนี้นะคะ ก็จะเปิดจุดบริการที่ข้างโรงแรมเมโทรค่ะ ในเขตเทศบาลด้วย